สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว นาทีทองต้องโกย ราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม เปิดดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่เรื่องของการงานนะคะ การงานของท่านที่เกิดราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะกลับมาดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน ท่านก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงามเลยนะคะ จะมีคนคอยช่วยสนับสนุนอุปถัมภ์ในสิ่งที่ท่านทำ จากที่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไร ก็จะกลับมาราบรื่นมากขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงการเงินของท่านที่เกิดราศีกรกฎนั้น เงินจะออกจากกระเป๋าแบบไม่พักเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับการเดินทาง การท่องเที่ยว หรือว่าการไปงานเลี้ยงสังสรรค์ เร็วๆนี้ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปกับการแก้ปัญหา หรือว่าต้องชดใช้ความเสียหายกับเรื่องของคนใกล้ตัวด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันค่ะ ชาวราศีกรกฎท่านไหนที่มีคู่แล้ว ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านและคนรักมีโอกาสเคลียร์ใจในเรื่องเก่าๆค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจีบ แต่อาจจะไม่จริงจังสักเท่าไหร่นักนะคะ ทีนี้เรามาส่งท้ายกันในเรื่องของสุขภาพกันค่ะ สุขภาพร่างกายของชาวราศีกรกฎยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงนาทีทองต้องโกย สำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ที่ในช่องนี้กันเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ